ครับสวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ 16 นะครับ เดือนมีนาคม 2564 ครับ วันนี้พามาชมนะครับสินค้านะครับทางร้านพิเนตรออดิโอนะครับตู้วาเทคนะครับ 21 นิ้ว นะครับราคาบ้านๆนะครับ แล้วก็ตู้อเมเจอร์ นะครับตู้อเมเจอร์ 12 นิ้วนะครับของแท้นะครับราคาใบละ 18,500 บาทนะครับสำหรับท่านที่ มองหาตู้อเมเจอร์นะครับเสียงกลางนะครับสภาพสวยๆนะครับ แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตู้อเมเจอร์นะครับ แล้วก็ตู้ Nexon นะครับตู้ Nexon นะครับ ของวาเทคนะครับเป็นตู้เสียงกลางนะครับ ดอกนีโอนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับ PS15 R2 นะครับ สำหรับท่านที่มองหา ตู้ PS นะครับของ Nexon นะครับตอนนี้มีอยู่ 4 ใบนะครับ มีอยู่6 8 ใบนะครับสำหรับท่านที่ สนใจหรือว่าชื่นชอบนะครับน้ำเสียงนะครับแวะมาลองฟังเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ครับก็นี่ไมค์ลอยนะครับราคา 2,000 นิดๆนะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับ Pro 10 นะครับของ Honix นะครับ ราคาอยู่ที่ 10,000 กับ 500นะครับ อันนี้นะครับซินจีว่า 3,900 นะครับ แล้วก็ 7,900 นะครับ สนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับทีนี้ก็ XR 12 นะครับแท้บูเช่นะครับ ราคาอยู่ที่ 10,500 บาทนะครับของใหม่นะครับสินค้าใหม่นะครับ แล้วก็ จิ๊บนะครับ Power Amp จิ๊บแรงๆเลยนะครับรุ่น 5502 นะครับมีอยู่ 3 แท่นนะครับราคาแท่นละ 22,000 บาทนะครับ21,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับเดิมๆนะครับแล้วก็มาที่ Panasonic นะครับ เป็น <coughs> โปรเจคเตอร์นะครับฉายหนังนะครับราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ แวะมาชมได้หรือลองดูได้นะครับ แล้วก็เป็นนะครับ S16 นะครับของ Behringer นะครับเป็น นี่เลยนะครับ ของ Behringer นะครับ16 ช่องนะครับสำหรับ ของ Behringer นะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ Stage Box นะครับ Stage Box ของ Behringer นะครับ S6 นะครับราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับสนใจโทรสอบถามได้ครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เป็นวาเทคนะครับ 1,200 VZ 2,400 VZ นะครับราคาบ้านๆนะครับ 1,200 VZ อยู่ที่ 12,000 เอ้ย 1,200 VZ อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ แล้วก็ 2,400 VZ อยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ C 2002 8,900 นะครับสำหรับท่านที่ มองหานะครับ C 2002 นะครับเดิมๆนะครับ หรือว่าจะเป็น 3,600 RMS อย่างนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ สนใจก็สอบถามแวะเวียนสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับไซเบอร์ 14D นะครับ นะครับไซเบอร์ 14D นะครับ มา NPE 9D นะครับ สนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 25,500 บาทนะครับ 9D ไซเบอร์ 9D นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็แวะสอบถามในรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ก็มีนี่นะครับ L 1,200 T 3000นะครับ Modify PXL 2004 นะครับ ก็สนใจก็แวะสอบถามมาได้นะครับ สินค้าทางร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ นี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟเฟกต์เสียงร้องนะครับเอฟเฟกต์เสียงร้องราคา ก็บ้านๆนะครับ สอบถามมาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ Power Amp ก็ราคาบ้านๆนะครับ สนใจก็โทรเลยนะครับ 095-224-6497 ครับอารีนานะครับราคาเริ่มต้นที่ 3,500 บาทนะครับเอานะครับสนใจแวะมาเลยนะครับ 095-224-6497 นะครับ คาวนะครับ power amp คาวนะครับ สวยๆนะครับเดิมๆนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ มานี่เลยครับ L 2004นะครับหรือว่า Pro 8นะครับทันดา Pro 8นะครับ L 2004 C 2002 C 1800นะครับ หรือว่าจะเป็นอะตอม 5,000 อะตอม 3,200นะครับ I 5,000 I 6,000นะครับ นะครับสนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ พามาชม ตู้เปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้วาเทคนะครับ เดินดูนะครับ ตู้วาเทค ตู้อเมเจอร์ ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับ ไฟ เสียงแหลมนี่ครับ 2,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรได้ครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ พร้อมปากนะครับ ตู้วาเทคเป็นตู้เบิ้ลนะครับ ตู้เบิ้ลนะครับ ตู้เบิ้ลรุ่นนี้เลยครับ WT 212นะครับ สภาพเยี่ยมนะครับ สภาพดูเลยนะครับ เหมือนใหม่นะครับ ตู้อเมเจอร์ อย่างนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ หรือว่าเป็นตู้ Active นะครับ ตู้ Active นะครับ ตู้เบสนะครับ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทนะครับ เป็นตู้เบสนะ sub bass นะครับ ดูนะครับสภาพนะครับสวยนะครับ บอกเดิมๆนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ18 นิ้วนะครับ อันนี้ตู้ของ AJ นะครับ ตู้คอลัมน์ นะครับ นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ตู้อเมเจอร์ เครื่องเสียงกลางนะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจก็โทรเลยนะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นสายแลนสาย multi-core นะครับ หรือว่าจะเป็น rack นะครับ rack สามฝานะครับ ราคาบ้านๆนะครับ rack สามฝาอยู่นี่ก็พร้อมส่งก็ 3,000 บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095 นี่ตู้เบส น็อตซาวนะครับ เป็นตู้ BB นะครับ BB นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ JBL นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้เลยนะครับ JBL นะครับ เป็นตู้กลางแหลมด้วยนะครับ ตู้เบสด้วยครับ JBL นะครับ สนใจโทรสอบถามได้ครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ ช่วงเช้าวันนี้นะครับ วันที่ 16 มีนาคมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่นะครับ เครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องปั่นไฟตัวนี้ราคา 19,500 บาทนะครับ ของดีเซลนะครับ step down นะครับ รอกก็มีนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สำหรับท่านที่มองหา เรื่องเครื่องเสียงนะครับแวะมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกองนะครับ 095-224-6497 ครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ